ร้านค้าดั้งเดิมของย่านทรงวาด ประเภทร้านเครื่องเทศสมุนไพร อาหารแห้ง เมล็ดพันธุ์ธัญพืช สินค้าเกษตรแปรรูป อุปกรณ์การประมง ประเภทแห อวน ภาชนะเครื่องเคลือบ ยังคงดำเนินการค้าอยู่จนปัจจุบัน ด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ปรับตัวจากร้านค้าส่งมาขายปลีกด้วย ลูกค้ามีการบอกต่อๆกัน จึงทำให้การค้าขายยังสามารถดำเนินต่อไปได้ หนึ่งในกิจการที่ยังคงดำเนินมาแต่ดั้งเดิม และเหลือเพียงร้านเดียวในทรงวาด คือร้านทำถังไม้โบราณ เป็นสินค้าระดับโอท็อปของกรุงเทพมหานคร และเป็นงานแฮนด์เมดที่เข้ากับวิถีชีวิตแบบมินิมอลในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ร้านถังไม้จึงเป็นความทรงจำและแลนด์มาร์คที่สำคัญประจำย่านทรงวาด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย